ตารางคะแนนฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมัน ฤดูกาล 2022-2023 สัปดาห์ที่ 12 อันดับ 1 ยูเนียนเบอร์ลิน แข่ง 12 นัด ชนะ 8 เสมอ 2 แพ้ 2 มี 26 คะแนน อันดับ 2 บาเยิร์นมิวนิกแข่ง 12 นัด ชนะ 7 เสมอ 4 แพ้ 1 มี 25 คะแนน อันดับ 3 SC ไฟรบวก แข่ง 12 นัด ชนะ 7 เสมอ 3 แพ้ 2 มี 24 คะแนน อันดับ 4 โบรุเซียดอร์ทมุนด์แข่ง 12 นัด ชนะ 7 เสมอ 1 แพ้ 4 มี 22 คะแนน อันดับ 5 ไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ต แข่ง 12 นัด ชนะ 6 เสมอ 2 แพ้ 4 มี 20 คะแนน อันดับ 6 แอร์เบไลป์ซิก แข่ง 12 นัด ชนะ 5 เสมอ 4 แพ้ 3 มี 19 คะแนน อันดับ 7 1899 ฮอฟเฟนไฮม์แข่ง 12 นัด ชนะ 5 เสมอ 3 แพ้ 4 มี 18 คะแนน อันดับ 8 เวเดอร์เบรเมน แข่ง 12 นัด ชนะ 5 เสมอ 3 แพ้ 4 มี 18 คะแนน อันดับ 9 ไมน์ 05 แข่ง 12 นัด ชนะ 5 เสมอ 3 แพ้ 4 มี 18 คะแนน อันดับ 10 FC โคโลน แข่ง 12 นัด ชนะ 4 เสมอ 5 แพ้ 3 มี 17 คะแนน อันดับ 11 โบรุเซียมึนเช่นกลัดบัก แข่ง 12 นัด ชนะ 4 เสมอ 4 แพ้ 4 มี 16 คะแนน อันดับ 12 วูฟบวก แข่ง 12 นัด ชนะ 3 เสมอ 5 แพ้ 4 มี 14 คะแนน อันดับ 13 เอาส์บวก แข่ง 12 นัด ชนะ 4 เสมอ 2 แพ้ 6 มี 14 คะแนน อันดับ 14 แฮร์ธ่าเบอร์ลิน แข่ง 12 นัด ชนะ 2 เสมอ 5 แพ้ 5 มี 11 คะแนน อันดับ 15 VfB สตุตการ์ด แข่ง 12 นัด ชนะ 2 เสมอ 5 แพ้ 5 มี 11 คะแนน อันดับ 16 ไบเออร์เลเวอร์คูเซน แข่ง 12 นัด ชนะ 2 เสมอ 3 แพ้ 7 มี 9 คะแนน อันดับ 17 โบคุม แข่ง 12 นัด ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 9 มี 7 คะแนน และอันดับ 18 ชาวเก้ 04 แข่ง 12 นัด ชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 8 มี 6 คะแนน ตำแหน่งดาวซัลโว ฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมัน ฤดูกาล 2022-2023 สัปดาห์ที่ 12 คริสโตเฟอร์ เอ็นคุนคูจากแอเบไลซิกทำได้ 9 ประตู นิคลาส ฟูครุกจากเวเดอร์เบรเมนทำได้ 9 ประตู มาคัส ตูรามจากโบรุเซียมึนเช่นกลัดบักทำได้ 8 ประตู จามาน มูเซียล่าจากบาเยิร์นมิวนิกทำได้ 7 ประตู ไดจิ คามาดะจากไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตทำได้ 7 ประตู เชอราโด เบเกอร์จากยูเนียนเบอร์ลินทำได้ 6 ประตู ซาดิโอ มาเน่จากบาเยิร์นมิวนิกทำได้ 6 ประตู เจเรมี ฟริมปงจากไบเออร์เลเวอร์คูเซนทำได้ 5 ประตู เลรอย ซาเน่จากบาเยิร์นมิวนิกทำได้ 5 ประตู และเอเมดิน เดมิโรวิชจากเอาส์บวกทำได้ 5 ประตู